บ๊อบบี้ เฟียร์มิโนครับลงมาแสดงในสิ่งที่ทำให้แฟนๆนั้นยิ่งจะต้องคิดถึงเขาจดจำเขาตลอดไป ทำผลงานให้ดีที่สุดอยู่ครับยังหวังชนะเซาท์แฮมป์ตันได้อยู่นั่นแหละเพียงแต่ว่าความคาดหวังต่างๆนั้นมันเรียกว่าน่าจะสิ้นสุดแล้ว เป้าหมายของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือ move on แล้วก็ลิเวอร์พูลก็คือต้องมองไปที่ฤดูกาลหน้า สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Deep Red Talk นะครับเป็น EP ที่ 20 นะครับอยู่กับผมท็อปไข่มุกดำแล้วก็ทีม KMD Motion นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนัดสุดท้ายเสมอกับแอสตันวิลล่าไป 1-1 นะครับจบไปแล้วนี่ก็หมายความว่าซีซั่นนี้ของลิเวอร์พูลก็จบอย่างสมบูรณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือเป็นเกมนัดสุดท้ายในบ้านนะครับแม้ว่าเราจะเหลืออีก1นัดนะครับในเกมหน้าซึ่งก็ต้องเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันก็ตามนะครับแล้วก็ในส่วนของ การลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอันดับที่4นะครับก็ โดยหลักการทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติก็คงจะไม่มีทางนะครับทุกคนก็ยอมรับกันหมดแล้วนะครับหลังจากที่เสมอเมื่อวานนี้นะครับจริงๆเสมอนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานในช่วง9นัดหลังที่ดีมากนะครับที่ทีมนั้นมาใช้ระบบ 3-4-3 หรือ 3-2-2-3 นะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับเกมในบ้านนั้นจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับกับทางด้านของแอสตันวิลล่าอูไนเอเมรี่นะครับซึ่งก็ ทำผลงานกับแอสตันวิลล่าได้ดีมากๆนะครับลิเวอร์พูลแพ้ในบ้านนัดสุดท้ายนะครับเมื่อเดือนตุลาคมให้กับลีดส์ยูไนเต็ด 1-2 นะครับเมื่อวานนี้ก็เกือบนะครับเมื่อวานนี้ก็คือเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์นะครับก็เกือบไปเหมือนกันจะแพ้เป็นเกมที่2ในบ้านนะครับไม่รวมในแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะฉะนั้นครับก็ถือว่า หลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้ไปได้นะครับแล้วก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือบ๊อบบี้ เฟียร์มิโน่ครับลงมาแสดงในสิ่งที่ทำให้แฟนๆนั้นยิ่งจะต้องคิดถึงเขานะครับแล้วก็ จดจำเขาตลอดไปนะครับนั่นก็คือลงมาเปลี่ยนแปลงหรือว่าตีเสมอนะครับสร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างจาก0แต้มเป็น1แต้มให้กับทีมด้วยประตูที่สำคัญนะครับครอปหลังเกมก็ไม่ได้ เรียกว่าเศร้าหรือว่ารู้สึกไม่ดีอะไรนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยนะครับจะว่าไปแล้วก็คือเป็นเกมให้กับ4นักเตะซึ่งเราได้คุยไว้ใน EP ที่ผ่านมานะครับว่า bye bye นะครับจากกันสโมสรประกาศอย่างเป็นทางการไปนะครับว่าซีซั่นหน้าไม่อยู่นะครับนั่นก็คือนาบีเกอิต้าอเล็กซ์ ออกเลดแชมเบอร์เลนนะครับบ๊อบบี้ เฟียร์มิโนนะครับแล้วก็เจมส์ มิลเนอร์2รายหลังนะครับครอปแตะถึงหลังเกมนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเยอะกว่านะครับใน2รายแรกนะครับแต่ว่านั่นคือบทสรุปของ เกมนัดนี้นะครับที่ผลการแข่งขันนี่แทบจะไม่ได้พูดถึงไม่ได้มีความหมายบรรยากาศในแอนฟิลด์ก็มีพิธีการนะครับขอบคุณให้กับ ทั้ง 4 คนนะครับเคนนี่ ดัลกลิชนั้นมานะครับมาร่วมเรียกว่าเป็นหลักนะครับในพิธีดังกล่าวนะครับร่วมกับแฟนๆในสนามแล้วก็แฟนๆทั่วโลกนะครับก็มีมุมนะครับอย่างที่ได้กล่าวไว้ตอนต้นคลิปนะครับก็จบแล้วนะครับซีซั่นนี้ก็เหมือนกับน่าเสียดายนะครับแต่ว่าในมุมหนึ่งก็โล่งนะครับมันก็จะได้จบไปจริงๆเลยนะครับลิเวอร์พูลก็จะได้ move on แล้วก็เดินหน้าไม่ต้องไปหวังอะไรมากในเกมสุดท้ายไม่งั้นก็อาจจะเรียกว่า เหมือนกับจะยังไม่จบอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็โอเคเล่นให้ครบ38นัดทำผลงานให้ดีที่สุดอยู่ครับยังหวังชนะเซาท์แฮมป์ตันได้อยู่นั่นแหละนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าความคาดหวังต่างๆนั้นมันเรียกว่าน่าจะสิ้นสุดแล้วแล้วก็อันนี้มันตรงตามเป้าหมายของคลิปนี้นะครับนั่นก็คือ move on แล้วก็ลิเวอร์พูลก็คือต้องมองไปที่ฤดูกาลหน้า ไปได้เลยนะครับเป็นหลักนะครับพร้อมๆกับข่าวคราวการเติมทัพอะไรต่างๆก็ควรจะมาได้เลยนะครับพร้อมๆกับในการ bye bye ตัวผู้เล่นนะครับทั้ง4คนอย่างเป็นทางการจากสโมสรด้วยเช่นเดียวกันนะครับถึงจุดนี้หลายๆคนก็อาจจะมองในมุมที่แบบว่าเสียดายเนอะคล็อปเองก็พูดนะครับว่าเจมส์มิลเนอร์ลงมาในครึ่งหลังที่แทนเฮนโดและสวมปลอกแขนกัปตันทีมนั้นก็คือแบบ โอ้โหแสดงความเป็นผู้นำที่สุดๆนะครับแล้วตัวเขาเองหรือว่าทีมเองเนี่ยจะหาผู้นำ leader ในลักษณะนี้ได้อีกหรือเปล่าได้อย่างไรนะครับขณะที่บ๊อบบี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเนี่ยมีความสำคัญขนาดไหนที่ลงมาแล้วก็ สามารถที่จะเปลี่ยนเกมได้นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องคิดถึงนะครับแล้วก็แน่นอนพูดขนาดนี้แล้วแฟนๆจำนวนมากก็คงจะอาจจะโดยเฉพาะบรรดารุ่นใหญ่หน่อยก็อาจที่ชอบโหยหาอดีตก็จะแบบเสียดายนะครับโอ้มิลเนอร์จริงๆข่าวก็ออกมาแล้วนะครับว่าจริงๆก็อยากจะอยู่ต่อแต่ว่าสโมสรไม่ได้อยากจะต่อสัญญาให้ขณะที่คล็อปเองก็อยากให้อยู่ต่อแต่ว่าก็ต้องปล่อยไปนะครับบ๊อบบี้ เฟอร์มิโนก็ต้องปล่อยไปนะครับมุมนี้ก็แบบโอ้โหน่าจะอยู่เนอะอะไรเนอะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งของมุมความคิดนั่นก็คือว่าเฮ้ยคล็อปที่ผ่านมาพอเราต่อสัญญาให้บางคนไปยกตัวอย่างเช่นจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือแม้กระทั่งโมซาร่าเองนะครับก็จะบอกโอ้โหคล็อปเนี่ยใจอ่อนรักตัวผู้เล่นเก่าๆโน่นนี่นั่นนะครับมันก็จะมี2ด้านมาเสมอๆนะครับผมจึงได้บอกนะครับว่า point ของคลิปนี้คือเราต้องมองไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นไม่มีมิลเนอร์ไม่มีเฟียมิโนไม่มีออกเลตไม่มีนาบี้แล้วเนี่ยเราก็คือมองไปข้างหน้าสถานเดียวเลยตอนนี้ไม่ต้องไปคิดอดีตอะไรมากมายกันแล้วนะครับนั่นก็คือสิ่งที่อยากจะพูดถึงนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงว่าโอ้โหจริงเกมนัดนี้น่าจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันก่อนเนอะแล้วค่อยไปเจอวิลล่าจะได้ลุ้นชนะสุดท้ายก็ไม่ต้องครับเพราะว่าสุดท้ายเขาก็ขีดมาแบบนี้แล้วขีดมาแบบนี้แล้วคืออะไร ลิเวอร์พูลก็น่าจะจบอันดับที่ 5 ไปยูโรปาลีกนั่นแหละครับถ้าไม่ได้มีปาฏิหาริย์อะไรจากอันดับ 6 อย่างไบรตันแล้วก็ผลงานของเราเองนะครับคงไม่ได้มีปัญหาอะไรนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจริงๆนะครับที่เกิดขึ้นกับทีมเพราะเราก็ต้องยอมรับว่า ลิเวอร์พูลนั้นเป็นรองในซีซั่นนี้นะครับทั้งแมนซิตี้อาร์เซนอลนิวคาสเซิลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆนะครับ ผลงานในที่ผมได้กล่าวไว้ 9 นัดหลังไม่ได้แพ้นะครับหรือว่าถ้ารวมนัดเสมอเชลซีไปด้วยที่ยังไม่ได้เล่น 3-4-3 เป็น 10 นัดเนี่ยเสมอ 3 ชนะ 7 เนี่ยมันคือเรียกว่าภาพ ในช่วงหลังอาจจะภาพลวงตานิดๆก็ได้นะครับเราก็คงไม่ได้โชคดีอะไรไปได้อันดับ 3 อันดับ 4 จากผลงานแค่ 10 นัดหลังหรอกนะครับเพราะว่าเขาก็เล่นกันทั้งฤดูกาลนะครับทีนี้ครับในส่วนของ KMD เนี่ยเราจะไม่แตะเรื่องแท็กติกเลยก็ไม่ได้นะครับผมคงพูดแค่ว่า วิลล่าเองเนี่ย ก็เรียนรู้นะครับว่าลิเวอร์พูลเล่นยังไงนะครับทำยังไงไม่ให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นั้นทำเกมเล่นเกมได้ถนัดทำยังไงที่จะรับแน่นแบบ compact ดันลายหลังสูงขึ้นมานะครับพอเพื่อที่จะบีบพื้นที่ตรงกลางให้แน่น compact แล้วก็เกมนั้นมีความเข้มข้นขณะที่เวลาลิเวอร์พูลต้องการจะเปิดไปหลังลายกองหลังในลายหลังก็อ่านถอยหลังถอยหลังรวดเร็วนะครับเขาก็แก้เกมมาแล้วเทรนต์มีเวลากับบอลน้อยนะครับโดยเฉพาะในครึ่งแรกผมไม่วิเคราะห์เองละกันครอปนั้นพูดสั้นๆว่าเรานั้น rush นะครับก็คือรีบไปหมดนะครับรีบก็ทำให้เวลาบุกก็จะเร่งตำแหน่งอะไรต่างๆการเคลื่อนอะไรมันก็ไม่ดีนักนะครับขณะที่ครึ่งหลังครอปกล่าวว่าเรามีความคามขึ้นมานะครับก็คือมีความนิ่งขึ้นก็เล่นได้ดีขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ยังดีไม่พอนะครับผลการแข่งขันนั้นเสมอ 1-1 นั้นคือเหมาะสมแล้วนะครับแล้วก็ในมุมของผมเพิ่มเติมก็คือว่าเนี่ยแหละครับก็คือมันยังมีอะไรที่จะต้องปรับกับระบบนี้อีกเยอะนะครับแล้วก็ทำยังไงให้ทีมนั้นมีความคิดสร้างสรรค์ในแดนสุดท้ายมากกว่านี้เหมือนที่คุยมาตลอดนะครับหรือว่าทำยังไงให้เราเป็นทีมที่คาดเดาได้ยากอ่านได้ยากกว่านี้หน่อยหนึ่งไม่ใช่รู้อยู่แล้วเดี๋ยวบอลก็ต้องไปที่เทรนต์รู้อยู่แล้วเดี๋ยวก็ต้องทะแยงบอลไปที่ซาร่ารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวดีอาร์สก็จะต้องลากกระชากนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับเราเรียกว่าคู่แข่งเขาอ่านเราออกในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องปรับสำหรับในฤดูกาลหน้าแล้วก็อย่างเร่งด่วนนะครับ4คนจากไปแล้วผมพูดไปแล้วก็จะต้องมีล็อตที่2ล็อตที่3ตามมาซึ่งจะเป็นล็อตที่ได้เงินนะครับไม่ใช่หมดสัญญาจากไปนะครับคนที่จะมานะครับคาดการณ์กันแล้วอย่างต่ำๆปีนี้ลิเวอร์พูลต้องซื้อเข้ามา4คนนะครับจะเป็นกลาง3หลัง1กลาง2หลัง2 ต้องประมาณนี้ครับ4คนเนี่ยต้องมีแน่ๆกองหน้าไม่มีนะครับไม่ต้องไปคิดนะครับเก็บเงินมาซื้อกองกลางแล้วก็กองหลังดีกว่านะครับก็ลุ้นกันนะครับเร็วๆเลยนะครับว่าจะได้ใครก่อนที่จะไปทัวร์สุดท้ายมาจบที่เอเชียนะครับก็ติดตามกันถึงตอนนั้นนะครับสำหรับวันนี้ครับก็น่าจะแตะไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็อาจจะมาได้คุยกันใหม่แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือซีซั่นนี้ของเราจบแล้วครับแล้วก็จบอย่าง ส่วนตัวก็คือไม่ได้แย่นะครับอย่างน้อยก็คือไม่แพ้นัดหน้าผมเชื่อว่าก็ไม่แพ้แน่ๆนะครับก็น่าจะจบด้วยสถิติที่เรียกว่า11นัดหลังเราน่าจะ มีเสมอ3นะครับแล้วก็ชนะ8นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ